สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เป้หนึ่งเดียว วันนี้จะพา มาทำกบยางนะครับ กบยางเลื้อยนะฮะเป็นกบยางเลื้อย มันจะมีข้อแตกต่างจากกบยางติดใบหลิวทั่วไปอยู่ หลายอย่างพอสมควรนะครับ จะมาพาทำกบยางเลื้อย แนะนำวิธีทำทุกขั้นตอนละเอียดจนใช้งานได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาทำความรู้จักกับกบยางเลื้อยก่อน โมกบยางเลื้อยนี่จะยาวหน่อยหนึ่งนะ ยาวอยู่ประมาณสัก5 เซนนะฮะต้องยาวนะถ้ากบยางปกติธรรมดาก็อยู่ประมาณสัก3 เซน3 เซนกว่าๆอย่างนี้ก็ได้นะแต่กบยางเลื้อยต้องยาวนะครับ เพื่อที่ action มันจะได้ออกเลื้อยได้สวยงามนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ก็คือเรามีกบยางอยู่แล้วมีโมอยู่แล้วนะเราก็ใช้ไม้เสียบกับตูดโม ให้ได้อย่างนี้ แล้วก็ไปจุ่มน้ำยางพารา ก็ตามชมกันเลยครับ จุ่มลงในน้ำยางพาราเลยนะครับ สะบัดน้ำยางออกครับ ให้ เพื่อไม่ให้หนาเกินไปนะครับ ได้อย่างนี้แล้วก็ จุ่มในน้ำส้มสายชูเลยครับ แล้วก็สะบัดออกนะครับ โอ้ ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ทิ้งไว้ให้น้ำส้มสายชูแห้งเดี๋ยวมาชุบรอบสองกันนะครับ โอเคครับ ครับผม หลังจากที่ชุบรอบแรกแห้งไปแล้วนะครับ ก็มาทำการ ชุบรอบที่2ต่อเลยนะครับ ทำเหมือนรอบแรก จุ่มยางพาราแล้วก็สะบัดออก แล้วก็ ไปจุ่มใน น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อให้ยางเซ็ตตัวนะฮะ ก็จุ่มเป็นน้ำส้มสายชูเลยครับ สะบัดออกหน่อยนึงนะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้นะยางก็จะเซ็ตตัวไม่ไหลนะ แล้วเราก็เอาทิ้งไว้แห้งค่อยมาชุบน้ำยางสีกันนะครับโอเคครับผมหลังจากที่จุ่มน้ำยางขาวได้2รอบแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเราก็มา รอบที่3ก็มาจุ่มน้ำยางสีกันนะครับ เพราะว่า ปกติจุ่มน้ำยางขาว2รอบแล้วก็4รอบกันนี่ความหนาของยางจะพอดีนะตามที่ผมทำมาก็จะจุ่มอยู่3รอบนะรวมหมด ตัวนี้ผมจะทำเป็นสีส้มนะครับ ก็จุ่มลงไปที่น้ำยางสีส้มเลยนะครับ ก็สำหรับสีนี่แล้วแต่นะชอบสีอะไรนะ ชอบจะทำสีอะไรก็จุ่มลงไปในน้ำยางสีนั้นนะครับ ส่วนน้ำยางสีนี้ได้มาจากไหนนะก็น้ำยางใสนะเอามาผสมสีนะครับ สำหรับสีนะสำหรับสีที่ใช้ผสมนะ ก็เป็นสีน้ำนะสีน้ำทั่วไปใช้ได้หมดนะ พวกสีโปสเตอร์สีอะไรที่ ตามร้านเครื่องเขียนมีขายนะก็ลองไปหาซื้อดู จุ่มสีเสร็จนะแล้วก็จุ่มในน้ำยางพาราน้ำส้มสายชูนะฮะ สะบัดออกนะสะบัดออก แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแห้งเสร็จเราก็จะมาทำลายกันนะครับคราวนี้ รอให้แห้งก่อนครับครับผม หลังจากที่ ทำสีไว้แห้งแล้วนะครับก็มา ทำลายกันต่อเลยครับ โดยการใช้ ไม้กลมๆอย่างนี้นะครับ จิ้มไปที่สีแล้วก็ มาจุดที่ลูกตาก่อนเลยครับ ตามกันเลยครับจิ้มลงไปแล้วก็มาจิ้มกับลูกตาอย่างนี้ทำลูกตา สองข้าง สำหรับลายนะครับ ก็ แล้วแต่ว่า นานาชอบลายไหนนะฮะ ได้มางี้ฮะ แล้วแต่ว่าชอบลายไหนก็เขียนได้ตามใจชอบเลยนะครับ
16
นี่ผมจะเขียนลาย จิ้มใช้แม่แหลมนะครับเขียน ไปที่สีนะฮะ
เอาปะ
ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นก็ ใช้ไม้กลมอันที่เล็กกว่านะครับมาจุดตรงลูกตาดำนะครับ ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอแห้งเดี๋ยว มาแกะออกแล้วก็เอาดวงเบ็ดใส่นะครับตอนนี้ ก็ทิ้งไว้แห้งสัก2 ชั่วโมงนะฮะ ค่อยมาแกะออก โอเคครับ ครับผม หลังจากที่ทำลายทำ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็แห้งแล้วนะครับ แห้งสนิท ผ่านมาตอนนี้ผมทำผ่านมาประมาณ วันหนึ่งแล้วครับ วันหนึ่งแล้ว ประมาณ 20 ชั่วโมง ก็พร้อมที่จะแกะออกแล้ว วิธีการ เอายางออกจากโมนะฮะ ก็คือใช้มีดนะฮะ กรีดรอบๆนะฮะ รอบๆตรงที่ไม้เสียบเนี่ย เอามาเลยครับ ก็ ใช้มีดกรีดรอบๆให้ขาด ก็ดึงไม้ออกมา ดึงไม้ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ลอกออก วิธีการลอกนะ คือให้ม้วน หมุนม้วนขึ้นอย่างนี้นะ อย่าดึงออกนะ มันจะฉีก ให้ม้วน ม้วนออกรอบๆนะฮะ ใช้นิ้วโป้งกดแล้วก็ม้วนออกมานะฮะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ม้วน ม้วนไล่มาเรื่อยๆนะฮะ ม้วน ให้ม้วนนะ ให้ม้วนรอบๆเลยนะครับ อย่าดึงออกเฉยๆ ถ้าดึงเฉยๆมันจะขาด ม้วน พอใกล้จะสุดก็ใช้หัวแม่มือดัน ดันไว้อย่างนี้ฮะ ก็หยิบตรงปลายไว้แล้วก็ ลูดกลับนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น บอดี้กบเรียบร้อยนะฮะ ความหนาก็จะพอดีนะครับตอนนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ตาเบ็ดกันนะฮะ เอาปักเข้าไปในตัวกบ โดยการใช้ เข็มนี่ร้อยนะฮะ ร้อยเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เข็มนี่ทำมาจากไหนนะ เราทำมาเองได้ครับ ใช้ลวดทำเลยนะครับ ใช้ลวดทำแล้วก็แหลมปลายหน่อยนึงนะฮะ ร้อยอย่างนี้นะ ก็ ปักเข้าไปในโม เอาแทงเข้าไปตูดเนี่ย แต่ เป็นกบเลื้อยนะฮะ เราจะไม่แทงทะลุตรงปลายสุดนะฮะ ถ้าเป็นกบยางทั่วไปจะทะลุปลายสุด แต่กบเลื้อยนะฮะ แนะนำนะฮะ ให้แทงต่ำลงมานะฮะ แทงต่ำลงมาประมาณอย่างนี้นะฮะ ปลายสุดนะ อันนี้คือ แทงลงมาหาทางท้องนะฮะ ประมาณสัก ขนาดนี้ฮะ เนี่ย ตีไว้ประมาณเกือบเซนนะฮะ เซนหนึ่ง แต่อย่าเกินเซนนะฮะ 8-9 มิลไปหาเซนได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ดึงทะลุผ่านเข้าไปเลยครับ ดึงทะลุผ่านทำดวงเบ็ดเข้าไปนะฮะ ให้มันเข้าที่นะจัดให้เข้าที่แล้วก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอาเข็มเราออก มันก็จะได้มาอย่างนี้ นะฮะ ประมาณนี้ ก็พร้อมใช้งานครับ สามารถเอาไปใช้งานได้เลย เลื้อยถ้าอย่างนี้เลื้อยแน่นอนครับก็ สำหรับ น้องๆมือใหม่หรือนานาท่านไหนที่อยากจะไปลองทำดูก็ เอาไปทำได้นะครับวิธีนี้รับประกันว่าแอคชั่นออกมาเลื้อยสวยนะ โอเคครับดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ